สวัสดีตอนเช้าครับ วันอาทิตย์ดื่มกาแฟกันครับส่องพระกันกับอาจารย์นันท์ครับเช้าๆจะมีพี่น้องท่านใดอยู่บ้าง อยากรู้จังนะฮะ อยากรู้จังว่าเช้าวันอาทิตย์นี้จะมีใครอยู่กับเราบ้าง จะพามาส่องพระในตำนานอีกสักองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็น พระ เนื้อชินนะครับเดี๋ยวรอพี่น้องของเราเข้ามาก่อนครับ เข้ามาแล้วหนึ่งท่านนะฮะ ทักทายหน่อยนะครับ พี่น้องท่านไหนเข้ามาแล้วตื่นเช้าวันอาทิตย์ทักทายหน่อยฮะ ใครอยู่กับเราบ้างนะฮะ ใครอยู่กับเราบ้าง ทักทายปราศัยนิดหนึ่งครับ ส่องพระกันครับ เช้าเช้าครับ ส่องพระกัน เนื้อชินครับองค์นี้ ในตำนานเลยนะฮะเนื้อชินในตำนานเลยครับ นี่ฮะ เป็นพระ เขาเรียกว่าแทบจะหาดูยากมากในยุคปัจจุบันนะ เพราะว่า ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นการเล่นจะมุ่งไปที่เหรียญ ไปเล่นเหรียญ จะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะครับ แต่ว่าอะไรที่ง่ายก็จะเขาเรียกว่า มาไวไปไวแต่พระตระกูลแบบพระกรุพระ เนื้อชินพระอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นพระที่เขาเรียกว่าโด่งดังมาตั้งแต่สมัยโบราณ ในยุคปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้เสื่อมคลายไปนะครับ คือนักเลงพระรุ่นเก่าๆเขายังเก็บสะสมอยู่นะฮะ คุณค่าก็ไม่ได้ลดหายไปเลยนะฮะพระเนื้อชินต่างๆพระกรุ นะครับ เดี๋ยวรอพี่น้องของเราเข้ามาก่อนนะฮะรอพี่น้องของเราเข้ามาก่อน นะครับ มาส่องพระเช้าๆกันครับองค์นี้ก็จะเป็นหูยาน หูยานซุ้มปราสาทนะฮะซุ้มปราสาทหรือว่าซุ้มเรือนแก้ว ความประณีตสูงมากครับมีความประณีตสูง ปกติแล้วถ้าเรา ดูนะโหการ การแกะบล็อกได้ระดับนี้นะฮะถือว่าโอ้โห แล้วผ่านมาแบบ เจ็ดแปดร้อย ปีเนี่ยแกะบล็อกได้ระดับนี้นี่ด้วยเทคโนโลยีสมัยก่อนนะ ปัจจุบันนี้ยังทำไม่ได้เลยนะฮะแกะบล็อกแบบนี้ จริงไหมฮะขนาดเทคโนโลยีสมัยนี้ยังทำไม่ได้เลย นี่ฮะนอกจากจะก๊อปปี้จากนี้ไปแต่ก๊อปปี้ก็ดูได้ก็ไม่ไม่ได้เหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะไม่สามารถละเอียดขนาดนี้ได้ใช่ไหมฮะ พระอะไรครับโอ้พระหูยาน ซุ้มปราสาทนะฮะนี่แหละครับคือเป็นพระในตำนาน พี่ๆน้องๆหลายๆท่านคนรุ่นใหม่ๆนะฮะ เข้ามาก็อาจจะไม่ไม่รู้เลยว่าพระอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เลยจะพามาส่องพระในตำนานหน่อยพระหูยานซุ้มเรือนแก้วหรือว่าซุ้มปราสาทนั่นเองนะฮะ เรามาดูกันสักครู่หนึ่งสี่สิบสองท่านแล้วนะครับที่น้องท่านใดเข้ามาก็ทักทาย ทักทายหน่อยชมอยู่จังหวัดไหนเสียงภาพชัดไหมนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็ถือว่าสบายๆเป็นวันที่เราจะหาความสุข เล็กๆน้อยๆกับการส่องพระกับพวกเราได้สบายๆนะฮะ เห็นไหมฮะ โควิดก็ไม่เกี่ยวกับคนที่ชอบพระเนาะพี่น้องไม่เกี่ยวกันเลย นะฮะโควิดก็โควิดคนชอบพระยังไงก็ชอบเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็น หลังนั้นจะเป็นหลัง เรียบหลังระเบิดนะฮะเนี่ยหลังระเบิดบางส่วนนะฮะแตกปริระเบิดอย่างเงี้ยนะฮะถือว่าเก่าได้อายุมากนะฮะ เป็นพระเนื้อชินนะฮะเมืองลพบุรีนะฮะสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้วนะฮะ สมัยขอมเรืองอำนาจนะฮะ สมัยก่อนก็ขอมก็ หลวงพ่ออะไรครับอ๋อ พระหูยานซุ้มปราสาทครับ หูยานซุ้มปราสาทครับพระในตำนานครับเดี๋ยวจะพาส่องเดี๋ยวจะพาส่อง เดี๋ยวจะพาส่อง จะพาดูพุทธศิลป์นะครับ ซึ่งถือว่าหายากแล้วก็หาชมยาก <laughs> นอกจากหายากแล้วยังหาชมยากนะฮะ หาชมยากหาคนที่รู้เรื่องยาก หาตำหาหาหาองค์ครูมาชมยากมากนะพี่น้องครับที่จะสมบูรณ์แบบนี้นะ องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะ สมบูรณ์มากๆครับสมบูรณ์ตรงที่ ทุกทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนไหน ไม่ว่าจะเป็นส่วนขององค์พระนะก็สมดุลมากสมบูรณ์มากเลยนะ เราจะหาพระหูยานที่สภาพสมบูรณ์แบบนี้หูชัดแบบนี้นะหูยานเนี่ยที่เราที่มาของหูยานชัดแบบนี้ยากเหมือนกัน นะฮะเห็นไหมครับ มวยผมชัดมากนะครับข้างบนนะฮะเกศเกศก็ชัดมากเลยนี่ฮะ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆนี่ฮะ นี่ฮะเอกลักษณ์ของพระหูยานก็นี่ฮะมวยผมพระเกศหน้าตาหูยานในลักษณะนี้ แล้วองค์นี้ชัดมากเลยนะฮะ นั่งอยู่บนซุ้มปราสาทหรือซุ้มเรือนแก้วนะฮะ เอาละครับเราจะว่ากันไปเรื่อยเลยนะฮะเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปชม พี่น้องเข้ามาใหม่ๆก็สงสัยอะไรก็ถามได้นะฮะ อ่ะซูมอีกหน่อย ซูมอีกหน่อยจะได้เห็นว่าความชัดเป็นไง จะพาพี่น้องดูวันนี้ก่อนนะฮะจะพาพี่น้องดูก่อนดูซุ้มปราสาทพี่น้องดูสิครับว่าหรือหรือว่าซุ้มเรือนแก้วเนี่ยความประณีตเนี่ย ลายเนี่ยประณีตสูงมากนะครับประณีตแบบโอ้โหลายแกะลายละเอียดอย่างนี้นะฮะ ก็ดังคำที่ว่าสมัยก่อนเนี่ย พระที่จะสร้างเป็นพระเนื้อชินได้เนี่ยจะต้องเป็นกษัตริย์ หรือเจ้าเมืองสร้างเพราะว่า หนึ่งโลหะเนี่ยมีค่านะฮะโลหะมีค่าหายากนะครับชาวบ้านธรรมดาจะมาสร้างเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คือเลิกคิดเลิกเลิกที่จะฝันเลยแต่ว่ากษัตริย์สร้างได้นะครับกษัตริย์นะฮะ การสร้างสมัยก่อนเนี่ยจึงจัดพระเนื้อชินเนี่ยเป็นพระชั้นสูง สมัยก่อนเนี่ยสมเด็จเนี่ยไม่มีค่าเทียบเนื้อชินไม่ได้เลย นะครับแต่พอหลังๆมานะครับเนื่องจากว่าพระเนื้อชินเนี่ยหายากขึ้นมาจากกรุแล้วเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับไม่สามารถสร้างเพิ่มได้ถ้าสร้างเพิ่มปุ๊บก็จะกลายเป็นพระปลอมไป เพราะฉะนั้นพระเนื้อชินเนี่ยก็จึงเป็นพระที่หายากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคนก็เก็บสะสมไป เก็บแล้วเก็บเลยนะบางคนนะฮะ นี่ครับนี่ลักษณะของซุ้มปราสาทละเอียดไหมครับรายละเอียดยิบมากเลยพี่น้องครับละเอียดแบบชนิดที่ว่าโอ้โห ลายนี่นะ เจ็ดแปดร้อยปีแกะได้ระดับนี้พี่น้องว่าเป็นไงสวยงามไหมเนี่ย ลายกนกนะครับลายกนกลายขดต่างๆตามเส้นตามโห ถือว่าประณีตสูงมากๆเลยครับซุ้มปราสาทคือต้นแบบเขาเนี่ยน่าจะสวยนะฮะแกะมาจากต้นแบบจริงแน่นอนลักษณะนี้นะฮะต้นแบบจริงนะฮะเป็นซุ้มนะฮะนี่ครับ ลักษณะซุ้มปราสาท นี่ครับ เป็นพุทธศิลป์ที่มีบล็อกด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังก็จะเป็นเรียบนะฮะด้านหลังเรียบนะครับไม่ใช่หลังลายผ้าด้วยหลังเรียบนะครับ องค์พระเรามาดูองค์พระองค์พระเนี่ยก็จะเป็นพระหูยาน ที่ชัดคมชัดมากนะครับ คมชัดทุกส่วนเลยนะครับอ่าเรามาดูกันซูมอีกได้ไหมนี่ฮะ คมชัดส่วนไหนบ้างคมชัดส่วนตั้งแต่ส่วน หัวลงมานะครับส่วนหัวเห็นไหมครับส่วนศีรษะนี่ครับลักษณะ ถ้าเราดูนะครับพระหูยานที่จะเห็นผมหวีชัดๆอย่างเงี้ยรอยผมหวีชัดๆอย่างเงี้ยน้อยมากแต่นี่องค์นี้ชัดไหมครับ ลักษณะผมหวีนี่ครับที่เรียกว่าผมหวีของพระหูยานเห็นไหม ชัดมากนี่ครับ ลักษณะร่องนะครับที่เป็นลักษณะจุกขึ้นขึ้นไปแล้วก็ร่องตรงนี้นะชัดมาก นี่ครับ นี่ฮะถ้าใครได้ชมองค์นี้ก็จะเห็นว่าก็จะเข้าใจพุทธศิลป์พระหูยานเลยว่าเป็นยังไงนี่ไหมครับ ผมหวีชัดมากหูที่เรียกว่าหูยานก็คือหูยาวยานลงมานะฮะยานลงมานะฮะเกือบชนไหล่นะฮะเกือบชนไหล่เห็นไหมครับหูยายหูยาวหูใหญ่ยานลงมาเกือบชนไหล่แต่ว่ามีช่องว่างอยู่นิดนึงไม่ชนนะฮะไม่ชนนะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับก็ลากยาวลงมา มีเส้นคอนะครับมีเส้นคอ องค์นี้ หูตาชัดมากเลยนะฮะดวงตานะครับคิ้ว คิ้วจะเป็นคิ้วจดกับจมูกนะครับพระหูยานเห็นไหมครับคิ้วจะเป็นคิ้วแบบคิ้วปีกกาชนกับจมูกเลย อ่ามีปากนะครับ มีโหนกแก้ม นะครับ เป็นพระที่ พุทธศิลป์คมชัดมากการเวลาผ่านมา เจ็ดแปดร้อย ปีเนี่ยไม่ได้ทำให้ความคมชัดลดลงเลยเห็นไหมครับ มีเส้นคอมีเส้นสังคตินะครับ อ่าเส้นแขนนะฮะแขน แขนด้านซ้ายเนี่ยนะฮะก็นั่งแบบปางมารวิชัยนะฮะ แล้วก็มี เส้นเอวหรือรัดประคดเห็นไหมครับมีเส้นเอวนี่ครับ มีเส้นเอวหรือรัดประคดนะครับ มีลักษณะของชายผ้านะครับที่ชายผ้าที่พาดผ่านแขนด้านซ้ายข้อมือด้านซ้ายลงมาที่ ลงมาที่ลักษณะของเข่านะฮะลักษณะของเข่าด้านซ้ายนี้ ขาขวาเห็นไหมครับฝ่าเท้าขวาชัดเลยเห็นไหมครับเห็นนิ้วเท้าไหม ฝ่าเท้าขวาชัดเลยเห็นไหมครับเอาลงกล้องด้วยดีไหมลงกล้องด้วยดีไหมพี่น้องครับ อ่าลงกล้องด้วยให้พี่น้องได้เห็นดีกว่านี่นะครับว่าสวยขนาดไหน นี่ฮะ เห็นไหมครับลักษณะของผมหวี อ่าดูข้างบนก่อนก็ได้นี่ครับลักษณะของเกศด้านบน นี่ครับลักษณะผมหวีเห็นไหมครับลักษณะผมหวี เนี่ย โอกาสที่เราจะเห็นพระ หูยานชัดๆอย่างเงี้ยน้อยมากเลยนะ นี่ครับลักษณะของดวงตาลักษณะของคิ้วพี่น้องเห็นไหม เห็นไหมครับ คิ้วชัดไหม นี่ครับลักษณะของคิ้ว โอ้โหอย่างนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะ สวยมากนี่หูยาน ที่มาของหูยานเป็นไงนี่ที่มาของหูยานเห็นไหมฮะ ลักษณะของหูเป็นไงโอ้โห สวยนะ นี่ครับ นี่ฝั่งนี้หูฝั่งนี้ครับนี่หูฝั่งขวา นี่ครับ พระเนี่ยถ้าได้อายุเนี่ยยิ่งแปลกแตกปริอย่างนี้นะยิ่งโอ้โหชัดเจนเลยฮะการแตกปรินี่แสดงถึงเนื้อพระที่ได้อายุเห็นไหมครับเป็นเนื้อชินเนี่ยองค์นี้ชินเงิน ชินเงินชินเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของดีบุกกับตะกั่วถ้าอย่างเงี้ยคือดีบุกเยอะก็จะออกเป็นชินเงินเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่นี่เส้นคอ นี่พี่น้องครับเส้นคอชัดไหมชัดมากนะฮะ เส้นคอ สังคตินะครับสังคตินะครับลากลงมา ลากลงมานี่ครับ ร่องก็ชัดเจนนะครับ มีรัดประคดหรือว่าเส้นเอวเห็นไหมครับรัดประคดหรือเส้นเอว นอกจากนั้นก็ยังมีเส้นพริ้วผ้าพริ้วลงมานี่ครับอยากจะให้ดูตรงเท้านี่พี่น้องดูครับนี่ครับ เท้านี่สำคัญนะฮะเนี่ย นี่ฮะนิ้วเรียงสวยมากเลยครับเด่นชัดมากเห็นไหมพี่น้อง นิ้วเรียงเด่นชัดสวยมาก โอ้วันนี้จับกล้องได้ดีนะมือไม่สั่นมากนะเช้าๆเนี่ย กาแฟไปแล้วหนึ่งแก้วพี่น้องกาแฟไปยัง ได้ยังตื่นยังตื่นจากที่นอนยังเนี่ย <laughs> หลายท่านตื่นจากที่นอนยัง อ่านี่ฮะ แล้วก็นั่งบนฐานบัวนะฮะอ่าฐานบัว นี่ครับสวยงามนี่ครับเม็ดบัวสวยงามมาก นี่ครับโอ้โห พระเนื้อชินนี่เป็นพระที่มีเสน่ห์นะฮะ คือการเวลาผ่านไปเนี่ยเนื้อเนี่ยก็จะเขาเรียกว่ามีความซึ้งในตัวเลยพระเนื้อชินนี่ไหมครับ เห็นไหมครับนี่เม็ดบัวให้พี่น้องเห็นเม็ดบัวทีละเม็ด แล้วก็มาที่มือขวาเห็นไหมครับ มือขวาก็จะนั่งนะครับวางนิ้วก็เรียงสวยมากเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านิ้วเรียงสวยมากเลยนิ้วเห็นไหม ชัดชัดทุกมิติเลยองค์นี้โอ้โห ชัดมากๆนะครับชัดมากๆพี่น้องครับ อ่าทีนี้พาชมความละเอียดของซุ้ม ปราสาทหรือซุ้มเรือนแก้วนะพี่น้องนะมาดู เห็นไหมครับ การแกะ การแกะ อ่าเขาเรียกว่าบล็อกการแกะลายเห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช่ช่างสายวังนี่ยากที่จะแกะได้ระดับนี้นะฮะแล้วก็ เท นะครับมวลสารที่เป็นโลหะร้อนๆออกมาใส่อย่างนี้นะครับ ออกมาเป็นอย่างเงี้ย คือยากมากถ้าไม่ใช่ช่างสายวังพี่น้องว่าจริงไหมนี่ความประณีตเห็นไหมครับ ความประณีตความงดงามของ ของลายกนกต่างๆเนี่ยซึ่งถือว่า โอ้ไม่ธรรมดาจริงๆนะ ไม่ธรรมดานะฮะ นี่ครับหาชมยากน่าจะหาชมยากสุดอยู่ไหมครับ อ่า นี่ครับซุ้มปราสาทหรือว่าซุ้มเรือนแก้วเนี่ยโอ้โห ความละเอียดของการแกะบล็อกเห็นไหมครับ ส่องแล้วนี่มีความสุขมากเลยนะฮะ แค่จุดสองจุดก็มีความสุขแล้วพี่น้องว่าจริงไหมนี่ฮะ ความละเอียดความงดงามเห็นไหมครับ ของการแกะบล็อกแม่พิมพ์มันสวยงามจริงๆไม่รู้จะบรรยายยังไงนะฮะนี่ฮะ นี่ครับสวยมากๆครับสวยมากๆมาดูฝั่งนี้บ้าง ว่าละเอียดสวยงามขนาดไหน นี่ครับเห็นไหมครับ ความงดงาม ความสวยของของเนื้อความสวยของลายกนกเห็นไหมครับ ความสวยของเนื้อความสวยของลายกนกนี่ฮะ นี่ฮะ สวยมากๆครับสวยมากๆตรงนี้นี่ฮะ งดงามจริงๆนะฮะงดงามจริงๆนะฮะนี่ขนาดไม่ลงกล้องก็ยังสวยขนาดนี้เลยฮะ ก็ถือว่ามือถือ ยุคปัจจุบันนี้ก็ใช้ได้นะพี่น้องนะฮะก็สามารถถ่ายทอดให้เราได้เห็นอารมณ์ของ พระนะครับ ถือว่า ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในสมัยก่อนถ้าเราจะถ่ายทอดให้กันเนี่ยอยู่คนละที่แล้วก็ยังเหมือนได้ส่องพระด้วยกันเนี่ยมันยากมากนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนแต่สมัยนี้เป็นไปได้ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะของหลังเรียบมีแตกระเบิดถ้ามีแตกระเบิดแบบนี้พี่น้องพึงสังเกตเลยเลยครับว่ายิ้มได้เลยนี่ฮะ แตกระเบิดแบบนี้ก็ถือว่าเก่าได้อายุนะ นี่ฮะ นี่ฮะแตกระเบิดแบบนี้ แล้วพระเนื้อชินเนี่ยจะมีไข ไขแบบคล้ายๆไขแบบไขวัวนะฮะ จะมีไขจับนะฮะไขจับนะฮะ ล้างไม่ออกนะจะมีไข แล้วถ้ามีการแตกปริแบบนี้พี่น้องที่เคารพเรายิ้มได้เลยครับว่านี่คือความเก่านี่คือความ ธรรมชาติที่ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับถ้าเจอเนื้อแตกปริอย่างเงี้ยสวยงามนี่ครับเก่าธรรมชาติ นี่ครับ สวยจริงๆเนื้อสวยไหมครับ อ่าขอบคุณที่ให้ความรู้ครับยินดีนะครับเข้ามาแบ่งปันความรู้กันนะแบ่งปันความรู้เห็นไหมครับ เนื้อแตกปริอย่างนี้นะครับเนื้อแตกปริอย่างนี้ เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นพระสร้างใหม่เห็นไหมครับเห็นไหมนี่ครับพี่น้องดูนะครับเห็นไหมครับ หลังเรียบแต่ว่ามันไม่ได้เรียบจริงนะครับเพราะกาลเวลาผ่านไปมันก็จะเซ็ตจะหดตัว ยิ่งถ้าเป็นเนื้อลักษณะอย่างนี้ก็จะมีการแตกระเบิดแตกปริอย่างเงี้ยก็ถือว่าสวยงามเลยเห็นไหมครับ นี่ครับมีตุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่านี่คือพระสมัยโบราณจะเป็นอย่างนี้ครับมีตุ่มมีแอ่งมีกาดมีเกินเล็กๆน้อยๆนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญเลยในการดูนี่ครับ เห็นไหมครับแล้วเนื้อก็จะมีลักษณะไขพี่น้องครับ ไขจะมีไข มีไขเห็นไหมฮะ มีลักษณะสนิมนะครับสนิม นะสนิมออกเป็นสีอย่างนี้ครับ น้ำตาลอมเหลืองน้ำตาลอมแดงมั่งนะครับนี่ฮะนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มีลักษณะ การแตกปริมีลักษณะเส้นอย่างนี้นี่คือเนื้อชินนะฮะพระเนื้อชิน พุทธศิลป์เราต้องคือเราดูแล้วเนี่ยดูให้ อ่าให้เข้าใจธรรมชาตินะฮะเข้าใจธรรมชาติเห็นไหมครับ พาพี่น้องส่องนะ ขอบคุณนะครับหลายท่านยังไม่หลับเออยังไม่ยังอ่าเช้าเช้าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันพักผ่อนเราก็มาชวนส่องพระอาจารย์นันหน่อยนี่ฮะ เห็นธรรมชาติตรงนี้ไหมพี่น้องนี่ฮะจะพาดูธรรมชาติตรงนี้ นี่ครับครูบาอาจารย์บอกว่าส่องแว่นเดียวก็รู้เรื่องแล้วถ้าคนที่เข้าใจนะฮะส่องตรงไหนก็ได้แว่นเดียวนะฮะแว่นเดียวก็รู้เรื่องนี่ครับ นี่ครับนี่เป็นด้านหลังนะเรียบแต่ไม่เรียบเห็นไหมครับพี่น้องเรียบแต่ไม่เรียบเห็นไหมครับ นี่ครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ไงที่บอกว่าเนี่ยแตกปริเนี่ยเนี่ยเนี่ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้ นี่ครับพี่น้องดูดูให้ติดตาแคปรูปไว้ก็ได้แคปไว้เลยลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ครับไฮไลท์เนี่ย แตกปริอย่างเงี้ยถือว่าได้อายุถือว่าเป็นพระที่สวยงาม นะครับ เห็นไหมครับขอบก็ต้องไม่มีคมนะขอบไม่มีคม ลักษณะขอบนะฮะจะต้องไม่มีคมคือเรามือลูบนี่ฮะถ้าเราใช้มือลูบเนี่ยถ้าบาดมือเราเนี่ยจบข่าวเลยอาจจะต้องไม่มีไม่มีคือไม่บาดมือลูบได้ ใช้มือลูบได้นะฮะลักษณะของขอบเนี่ย เนื้อเนี่ยจะต้องมีความซึ้งพี่น้องดูนะครับจะต้องมีความซึ้งคำว่าซึ้งแปลว่าอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์อธิบายคำว่าซึ้งให้แบบนี่ฮะ นี่ครับเนื้อต้องมีความซึ้งแปลว่ามีความฉ่ำในเนื้อเหมือนกับ น้ำผึ้งเนื้อก็ผสมน้ำผึ้งนะครับผสมน้ำผึ้งเห็นไหมครับ เนื้อจะมีความฉ่ำในเนื้อมีความซึ้งเหมือนกับ เหมือนกับมีน้ำผึ้งผสมอยู่ข้างใน แล้วขณะเดียวกันก็จะมีการเซตการหดตัวพูดง่ายๆก็คือว่ามีรอยขรุขระตะปุ่มตะป่ำเล็กๆน้อยๆรอยยุบรอยย่นนะครับคือไม่ได้เรียบเปรียบเหมือนฉาบปูนอย่างนั้นน่ะ วางเลยถ้าเรียบแป๊บเหมือนฉาบปูนอย่างนั้นคือมันไม่ได้อายุอ่ะ คือการเวลาผ่านไปต่อให้เป็นเหล็กเป็นอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีการเซตการหดตัวการยุบการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยคือธรรมชาติอ่ะ พี่น้องเข้าใจเลยนะถ้าธรรมชาติพูดถึงธรรมชาติ การส่องพระคือการส่อง ดูธรรมชาตินะฮะโดยเฉพาะพระกรุนะฮะธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญพี่น้องเห็นนะครับเนื้อจะมีความซึ้งก็คือเหมือนฉ่ำในตัวนะครับเหมือน มีน้ำผึ้งในตัวอย่างนั้นนะครับขอเปรียบอันนี้เปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นนะไม่ได้ว่ามีน้ำผึ้งนะ แต่ว่าให้ให้รู้จักว่าให้เข้าใจว่าความฉ่ำมันเป็นยังไงเห็นไหมครับมีความฉ่ำ นี่ครับ สวยงามนะฮะสวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะโดยเฉพาะแม่พิมพ์นะฮะถ้าเราสังเกตนะฮะอันนี้คือพระหูยานที่อยู่ในซุ้มปราสาทใช่ไหม แล้วถ้าพระหูยานธรรมดาเห็นไหมครับหูยานธรรมดาก็จะเป็นอย่างเงี้ย พุทธศิลป์จะใกล้เคียงกันนะพุทธศิลป์ก็คือเหมือนกันเลยแหละแต่ว่าหูยานธรรมดาเนี่ยความละเอียดจะน้อยกว่าเห็นไหม ความละเอียด เพราะว่า นี่ฮะเห็นไหมความละเอียดจะน้อยความประณีตอ่ะความประณีตยังจะน้อยกว่าพระหูยานที่อยู่ใน ซุ้มปราสาทหรือซุ้มเรือนแก้วพี่น้องดูเห็นไหมครับ เห็นไหม <coughs> เราเปรียบเทียบสององค์นี้เราจะเห็นความแตกต่าง นะครับในเรื่องของความประณีตไม่ว่าเป็นใบหน้าคือผมหวีเหมือนกันนะผมหวีเหมือนกัน แต่ว่า เนื่องจากผ่านกาลเวลามานะเพราะฉะนั้นความประณีตความละเอียดนะฮะก็จะต่างกันเห็นไหมครับ เห็นไหม แต่ว่าพุทธศิลป์เดียวกันนะพุทธศิลป์เดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าที่อยู่ในซุ้มเรือนแก้วเนี่ยชัดกว่าชัดกว่าเยอะเลยนะฮะชัดกว่าทุกมิติเลยพี่น้องครับนี่ชัดกว่าทุกมิติเลย นี่ นี่ครับคำว่าหูยานก็มาจากหูยาวๆนี่นะฮะเราซูมดูเห็นไหมครับอันนี้หูยานนี่ หูยาน นี่ครับหูยาน นี่ครับหูยาน นะฮะ คิ้ว คิ้วกับจมูกจะถึงกันเลยนะเป็นปีกาอันเดียวกันเลยนะฮะ แล้วก็มีลักษณะของนี่ครับเส้น เส้นเขาเรียกว่า เส้นขอบศีรษะนะครับ แล้วก็ผมหวีนะเป็นลอนเป็นลอนเป็นลอนนะครับผมหวีเป็นลอนเป็นลอนเป็นลอนนี่ครับ เอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ นี่ฮะ งดงาม สวยงามมากครับสวยงามมากให้พี่น้องได้เห็นเช้าๆนะฮะ ขาฝ่าเท้าเนี่ยฝ่าเท้าขวานี่จะชัดนะพี่น้องนิ้วเท้าเรียงเป็นแบบ เรียงเห็นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วอะไรแบบนี้ฮะนิ้วนางนิ้วเห็นเรียงเลย เห็นไปเรียงนิ้วเท้าเรียงชัดเจนเลยนะฮะ มือก็เห็นแบบนิ้วมือเรียงโหสวยงามมากเลยนะครับ เพราะการแกะแม่พิมพ์สมัยก่อนเนี่ยโอ้โหช่างเป็นช่างหลวงทั้งนั้นแหละครับช่างหลวงที่แกะแม่พิมพ์ นะฮะ เพราะฉะนั้นพระเนื้อชินเนี่ยจึง เด่นนะพุทธคุณนี่เด่นในเรื่องของคงกระพันชาตรีมากคือเหนียวอ่ะสายเหนียวสายขลัง สายแบบแคล้วคลาดเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะพระตระกูลเนื้อชินเนี่ยพี่น้องครับ เพราะนั้นก็ มีออกไปไหนมาไหนห้อยเนื้อชินองค์หนึ่งนะฮะหลวงปู่ทวดองค์หนึ่งนะฮะสมเด็จองค์หนึ่งอะไรเงี้ย ก็ถือว่า ไปไหนอุ่นใจนะฮะอุ่นใจนะสายเหนียวเนี่ยเห็นไหมนี่ครับ สวยงามไหมพี่น้องครับสวยงาม ชื่อจริงๆชื่อเต็มๆก็คือพระหูยานซุ้มปราสาท หรือว่าพระหูยานซุ้มเรือนแก้ว นี่ครับนั่งอยู่บนซุ้มเรือนแก้วเป็นพระในตำนานที่ถือว่าหาชมยากแล้วล่ะในปัจจุบัน นะพี่น้องนะหาชมยากแล้วนะครับ ถือว่าหาชมยากแล้วครับ ไม่ค่อยจะมีให้ชม นะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะมีคนพูดถึงด้วยนะฮะแต่ ไม่ได้เสื่อมค่าเสื่อมราคานะครับยังมีราคานะฮะ ยังมีราคา ขอติดตามนะครับอยากได้ความรู้ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆก็ อาจารย์ ก็คือคนศึกษาพระเครื่องคนหนึ่งตอนนี้อายุห้าสิบสามจะเข้าห้าสิบสี่นะครับศึกษาพระเครื่องมาตลอดชีวิตนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นเซียนนะฮะยังไม่เป็นเซียน แต่ก็ศึกษามาตลอดชีวิตนะครับอาชีพเป็นวิทยากรนะครับไม่ไม่ได้ไม่ใช่เซียนพระนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ว่าพระเครื่องนี่เป็นเรื่องที่ชอบส่วนตัว เรื่องที่ชอบส่วนตัวเพราะฉะนั้น อยากจะให้กำลังใจพี่น้องหลายๆท่านนะฮะคือการศึกษาพระเครื่องเนี่ยความรู้เรียนทันกันหมดโดยเฉพาะยุคปัจจุบันนะฮะ ยุคปัจจุบันความรู้เรียนทันกันหมดนะครับแล้วก็เราเกิดถูกยุคก็คือเป็นยุคที่มีการถ่ายทอดความรู้กันได้อย่างเสรี แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็โอ้โหมหาศาลครับอยู่ที่เราจะเปิดใจโอเพ่นเรียนรู้หรือเปล่าใช่ไหมครับ นี่ฮะ พระหูยานซุ้มปราสาท นะฮะหรือว่าพระหูยานซุ้มเรือนแก้ว นี่ครับสวยมากๆครับผม อ่า เอาละครับก็ องค์นี้ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวองค์ต่อต่อไปนะฮะอย่าลืมติดตามอาจารย์นันนะครับขอบคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามาติดตามครับ เจอกันใหม่ในองค์ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ